แต่ความชื้นถึงนะครับ
ครับ
นั่นผมให้น้ำเลี้ยงน้ำ2 ชั่วโมงวันเว้นวัน แต่มันซึมถึงความชื้นใต้ดินคือข้างล่างเย็นเจี๊ยบเลย ในแดดที่ร้อนๆขนาดนี้นะอุณหภูมิของแดด ตอนนี้ปัญหาของทุกคนน้ำเริ่มจะไม่พอกันต่อไป ไม่ว่าเรื่องบาดาลเรื่องคลองเรื่องแหล่งน้ำ เราจะบริหารเขายังไง เราให้น้ำน้อยหน่อยอาจจะเป็นทุกวันช่วงเช้าให้ปากไปเปิด แต่ให้น้ำทีเดียวทีเดียวเสร็จ
ครับ
แต่ไม่ใช่มาเปิดทิ้ง20 นาทีไม่มีผลนะครับ ทุเรียน พูดจริง ๆ คือเขาจะ สะบัดน้ำเขาเรียกสะดุ้งน้ำอะไรเงี้ยปัญหาเรื่องดอกร่วงอะไร เยอะแยะมากมายตามหลัง
เดี๋ยวนะเปิด20 นาทีไม่มีผล
มีผลคือหมายความว่าตอนลูกที่ว่าเราต้องการสร้างแป้งเนี่ย
ครับ
ถึงแม้หัวธรรมดาปกติทั่วไป
ครับ
ที่เราทำแบบว่าเราต้องการดันลูกให้ขึ้นทรงอ่ะแต่ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยคือเดียวทีเดียวเราเปิดไปชั่วโมงนึงก็เหมือนกับเราเปิด20 นาที20 นาที3ล็อกก็ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่เราน้ำไป1 ชั่วโมงแต่เราเอาความชื้นตัวนี้ไล่ไปเลยทั้งวัน
อ๋อครับ
ถูกไหมครับ
อาครับ
เราเลี้ยงความชื้นหน้าดิน เราก็เหลือน้ำที่อยู่ในคลองในสระอีกต่างหาก
อืม ครับ
มันก็เลยความแตกต่างคือเราให้ชั่วโมงครึ่งว่าทุกวันจริงแต่เราสามารถเติมน้ำขึ้นไปให้ชั่วโมงครึ่งเราก็เติมขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมได้อีก
ครับ
ถ้าเกิดเราเลี้ยงน้ำใน สระเรา
ครับ
ในคลอง มันหลายๆเรื่องที่ว่าความแตกต่างมันค่อนข้างสูง
ครับ
ทุกตัวนี้เราปล่อยระบบน้ำไม่ว่าตัวชีวภาพที่กินเชื้อ ไม่ว่าไทโคโดมาไบซิลัสซับสลิสคือปล่อยคือป้องกันรากเน่าโคนเน่าเนี่ยจากมันเคยเป็นมันหายฟื้นมาเกือบทุกต้น แต่ต้นไหนที่มันเป็นหนักๆมันเป็นมาก่อน ผมก็จัดการเอาทิ้งเลยคือไม่ให้เชื้อมันเดินต่อ
อืมครับ
ผมก็ทิ้งไปเลย
ครับ อืม เว้ยแต่ว่า
ปุ๊ก
เรื่องนี้ยากเฮียเรื่องที่ว่าชาวสวนจะรู้ได้ไงว่าดินตัวเองอ่ะอย่างเฮียบอกดินทรายดินร่วนดินเหนียวมันอุ้มน้ำระบายน้ำซึมน้ำแตกต่างกัน
ครับ ครับเนี่ยแหละคือเรื่องที่ยาก คือยากแต่ละแปลงนะพื้นที่มันไม่เหมือนกัน ที่เนินที่ทรายที่ลุ่ม คือดินตรงเนี้ยก็อย่างหนึ่งดินล็อกล่างที่หลังโกดังกับข้างนั้นก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เวลาทุเรียนมันมีปัญหาเนาะ
ครับ
พูดกันง่ายๆพอดีใบช็อตคือเหลือเป็นก้านธูปเนี่ยบางคนก็โทษว่ารากเน่าโคนเน่าแต่จริงๆนะตัวปลวกตัวกัดก็สำคัญไส้เดือนฝอยก็สำคัญเนี่ยผมเป็นอยู่แปลงหนึ่งแปลงตรงที่วิ่งผ่านมาฝ่ามือกลับไปอยู่ฝ่ามือนั่นแหละคือตัวกัดลงใต้ดิน
ครับ
แต่ผมยังไม่มีเวลาทำเขา ต้องเจาะลงไปเอาตัวไม่ว่ายาตัวที่ฆ่า ปลวกเนาะแต่ใส่แรงก็ไม่ดีแต่แค่พอดีแล้วก็ดึงระบบรากขึ้นมาใหม่เขาก็จะฟื้น
ครับ อืมครับ
แต่เราก็ไม่มีเวลา
ครับ
ต้องคอยก่อนใจเย็นตึ๊บ
ใจเย็นตึ๊บเลยใช่ป่ะอืม
งานทำไม่ทันครับตอนนี้มันทำอยู่แปลง87ไร่แปลงที่ทางนู้นกำลังไล่ดอกไล่ลูกขึ้นมาแต่ปีนี้2
งานทำไม่ทันนะ ครับ
ปีแรกถ้ากับ3 ปีกับ2 เดือนเขามีลูกมีดอกแล้ว
ครับ
แต่ผมเอามั่งไม่เอาบ้างก็ทิ้งมันไปจะไปเอาปีหน้าเต็มๆ
ครับ
แต่เขามีลูกโดยอัตโนมัติแล้ว
อันนี้แปลงนี้นี่อายุเท่าไหร่นะ9 ปี
อันนี้น่าจะ8 ปีกว่าครับ
8 ปี 8ปี
ไม่น่าถึง9
พื้นที่ทรงพุ่มผมดูรัศมีอยู่ประมาณ4 เมตรถึงไหมเฮีย
น่าจะถึงนะ
คราวนี้ ถ้าผมเคยลองดูอัตราการซึมดินเนี่ยมันก็จะน้ำอ่ะมันจะอยู่ประมาณสักวันหนึ่งประมาณสัก200ถึงมันรับน้ำได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งประมาณสัก200-300 ลิตรอ่ะ
ครับ
ของเฮียว่าประมาณนั้นไหมหรือว่าเกินนั้น เฉพาะโคนตรงพุ่มนะเฉพาะโคนนะครับ
ในทรงพุ่มของวงเหวี่ยงหรือว่ายังไงอะ
ของวงเวียงของวงเวียง
ได้นะครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมหรือว่ามากกว่านั้นเยอะเคย
ถ้าอยู่ที่เวลาที่เราเพิ่มขึ้นไปลดโหลดลงมา
สมมติหนึ่งชั่วโมงครับ
หัวละ100 ลิตรก็2หัวก็200 ลิตรผมให้น้ำตอนที่จะช่วงไหนครับช่วงที่ผมจะเอาดอกหรือว่าช่วงที่ผมเอาดอกผมจะเปิดวงน้ำที่ค่อนข้างจะไม่เกิน3
ช่วงเอาดอกช่วงเอาดอก
เมตร3 เมตรฝ่าผมจะเปิดทีเดียว 3แปลงเลย1
อ๋อครับ
2 3ตอนนี้ผมขยายลูกผมจะเหลือ2แปลงนี้กับแปลงนู้นต่างหากผมต้องการวงน้ำที่กว้าง
ครับครับ เพิ่มน้ำ อ๋อครับ
ตอนเลี้ยงน้ำผมจะอยู่ประมาณเนี่ยไม่เกิน3 เมตรวงใน
เลี้ยงหมายถึงตอนเลี้ยงดอกหรือว่าตอนยังไง
เลี้ยงที่จะเอาดอกครับ
อ๋อครับ เอาดอกคือวงน้ำแคบ
มันก็ไม่แคบจริงแต่เราใช้เวลาที่ว่าให้เขาแบบเหมือนกับสภาวะอากาศที่แห้งแล้งขาดเขาต้องการแบบ พูดง่ายๆเขาใช้อากาศคือธรรมชาติเขาช่วยเนาะว่า
ครับ
ต้นไม้มันต้องการละ
อ่า
น้ำเนี่ยแต่เราไม่ให้เขาเต็มที่เราแค่เลี้ยงให้เขารู้ว่าเขาขาดน้ำประมาณ 2-3 รอบ
ของเฮียมีการงดน้ำไหมแปลงนะ
มีครับเราต้องดูความชื้นของพื้นดิน
โอ้ครับ
ต้องมีจาก2 วันอาจจะเป็น4 วัน
ครับ
ต้องมี
เว้นวันเว้นใช่ป่ะแต่ไม่ใช่แบบทิ้งน้ำยาวอย่างนั้นใช่ไหมมีป่ะ
วันเว้น ผมไม่ค่อยยาวครับ
โอ้ครับ
ผมเป็นคนที่เลี้ยงน้ำค่อนข้างไม่ค่อยยาวเพราะผมจะเลี้ยงให้เขารู้ว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงมันต้องการน้ำที่เข้ามาช่วยในเรื่องการพัฒนาทุกอย่างเขาถึงเวลาที่เขาจะออกดอกเขาก็ต้องพัฒนาในการทาดอกเพื่อให้เขาออกดอก
ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่า ตูมเราอัดน้ำไปใบอ่อนมาเราไม่รู้อะไรเขาเลยไม่ได้เราต้องเลี้ยงให้เขารู้ว่าถึงเวลาอายุพูดง่ายๆว่าเวลาของเขาที่ต้องออกดอกแล้วจะเลี้ยงคือสไตล์นั้น
ครับ แต่
ผมไม่ได้ปล่อยนาน
สังเกตจากใบเนี่ยเฮียเป็นคนรักษาใบ ผมพูดถูกปะ
ก็ ไม่ถึงขนาดนั้นผมเป็นคนที่โหดทำสวน
เหรอ โหดเหรอ
โหดในการทำสวน
โหด ขนาดไหนเฮีย
ถึงขนาดที่ว่า
แต่ทำไมใบเฮียยังดีอยู่เพราะผมไปดูแปลงอื่นนะใบไปครึ่งแล้วนะ
ก็ผมก็รักษาระบบวงน้ำผมเลี้ยงความชื้นมันก็เป็นสไตล์ที่เราต้นไม้ผมว่าคล้ายๆคนแหละเขาก็ต้องเลี้ยงเขาก็จะเอากำลังที่ไหนมาถ้าเราต้นไม้ใบไม่ดีเขาเอาอะไรส่งลูกอะครับ
โอ้ ครับ ครับ
มันจะเอากำลังตรงไหนที่มาผลิตนะ คือปรุงอาหารง่ายๆว่าจะขึ้นลูกเนี่ย
ครับ
ถ้าอีก สัก2 อาทิตย์พี่มาดูใหม่เลยว่ะ ทุเรียนนี่จะเต็มร่างทุกเกือบทั้งหมดคือประมาณวันที่ 10-15 ทุเรียนเขาจะเต็มตู่เต็มร่างขึ้นมาค่อนข้างจะทั้งแปลงทุกแปลงที่ทำในรุ่นนี้อีกไม่เกินวันที่ 10-15 ถ้าอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือเต็มร่างทั้งหมดแล้วก็หนามจะกลางและตูดจะเต็มแป้นไปเลยครับ
ครับ ครับ อืม
ผมให้เวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์คือถ้าอยากเห็นการพัฒนาใหม่ก็คืออีก2 อาทิตย์
ครับ คราวนี้เนี่ยพอระยะทำดอกทีแรกก็
แต่
ลดวงน้ำลงหน่อยหนึ่งนิดนึง
ประมาณนั้นคือแทนที่ผมจะให้แบบอันนี้ตอนที่ผมดันลูกแหละผมจะเหลือแปลงนี้กับแปลงนี้คือดันพร้อมกันแต่น้ำออก4
ครับ ครับ
เมตรฝ่า
ครับ
แปลงนู้นผมจะลงมอเตอร์10 แรงไว้อีกตัวหนึ่งเพื่อให้น้ำดันลูกเนี่ยคือเต็มทรงพุ่ม3
ครับ
หัวเหมือนกันแต่อันนี้ไม่2
อืม
หัวแต่ผมต้องอันนี้ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงต่อรอบต่อครั้งแต่ตอนนี้ผมว่าน้ำมันเยอะผมเลยโหลดลงมาเหลือ3
อืม
ชั่วโมงผมกลัวมันช็อตไม่กิน2 รอบแล้วผมโหลดมาจาก5
ครับ
ชั่วโมงเหลือ3 ชั่วโมง
ครับ
ผมดันเยอะจริง
สองรอบแล้วใช่ไหม
ครับเพื่อให้ใต้ดินมันอุ่นด้วยเพื่อให้ข้างล่างมันทำงานได้บ้าง
ครับ
ไม่งั้นถ้ามันเย็นตลอดทั้งทุกรอบมันไปไม่ได้
อืม
ผมจะให้น้ำที่ว่าอยู่ระดับเมตรเมตรฝ่ามันขึ้นมาเริ่มมีไออุ่นเขาจะปรับสภาพในดินไม่งั้นท็อปเอยลาเอยมันจะพัฒนาตัวเร็วไป ผมก็มาแก้คือมาแก้โหลดน้ำลง
อืม โอ้ครับ